ความพยายามในการเจรจาพักรบชั่วคราวเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันอาจจะเผชิญอุปสรรคใหญ่นะครับหลังจากผู้นำอิสราเอลประกาศจุดยืนขุดรากถอนโคนกลุ่มฮามาสให้หมดไปจากกาซาขณะที่การบุกสังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธถึงหอผู้ป่วยโรงพยาบาลในเวสต์แบงก์ก็ยิ่งซ้ำเติมให้สถานการณ์ความตึงเครียดทวีความรุนแรงมากขึ้นไปอีกครับ กล้องวงจรปิดของโรงพยาบาลในเมืองเจนินของเวสต์แบงก์บันทึกภาพนาทีหน่วยคอมมานโดของอิสราเอลทั้งหญิงและชายแฝงตัวเข้าไปในโรงพยาบาลแต่งกายเลียนแบบบุคลากรทางการแพทย์และพกปืนเก็บเสียงเพื่อสังหารสมาชิกของกลุ่มฮามาสที่รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลแห่งนี้ เนื่องจากเป้าหมายเป็นผู้ก่อการร้ายที่จัดหาอาวุธและวัตถุระเบิดรวมทั้งวางแผนเตรียมก่อเหตุโจมตีอิสราเอลอีกครั้งในอนาคตอันใกล้ เหตุการณ์นี้หน่วยคอมมานโดได้สังหารสมาชิกกลุ่มติดอาวุธ 3 คนนะครับในจำนวนนี้เป็นสมาชิกฮามาส 1 คนและสมาชิกอิสลามิกจิฮาดอีก 2 คน กระทรวงสาธารณสุขปาเลสไตน์ประณามการเปิดฉากยิงในหอผู้ป่วยและขอให้นานาชาติกดดันอิสราเอลให้ยุติการปฏิบัติการทางทหารในโรงพยาบาล ด้านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐยอมรับว่าสหรัฐไม่สามารถกล่าวถึงข้อเท็จจริงของปฏิบัติการในครั้งนี้ได้โดยกองทัพอิสราเอลควรจะ
Here.
ปฏิบัติตามกรอบกฎหมาย
You guys are in
มนุษยธรรมสากล
dark a little bit.
แต่การใช้
That Israel has said that these were Hamas operatives.
โรงพยาบาลเป็นสถานที่ในการ วางแผนก่อการ
They have said that one of them was carrying a gun at the time of the operation.
ร้าย ก็จะ ทำให้สิทธิการคุ้มกันภายใต้ กฎหมายมนุษยธรรมสากลหมด
So I'm not able to speak to the facts of the operation.
ไปทันที
You'd have to pass. We want them to conduct their operations in compliance with international humanitarian law. We would generally say that we don't want them to carry out operations in hospitals, but under international humanitarian law, hospitals do lose some of their protections if they are being used for the planning of terrorist operations, for the execution of terrorist operations.
They do, the actual hospitals, the actual hospital.
בוקר הכנסנו כוח של הימ"מ
เสนาธิการกองทัพอิสราเอลก็ออกมาย้ำจุดยืนในการปราบปรามกลุ่มติด
בית חולים בג'נין,
อาวุธต่างๆ
שבתוכו חוליית מחבלים שמתכננת
เพื่อไม่ให้ ใช้โรง พยาบาลเป็นสถานที่วางแผนก่อการร้าย
פיגוע קשה להרוג אזרחים. בוקר הכנסנו כוח של הימ"מ. אנחנו לא רוצים להפוך בתי חולים לזירות לחימה, שמימין יש חולים ומשמאל יש רופאים ואחיות, ובאמצע מחבלים, אבל אנחנו עוד הרבה יותר מזה נחושים לא לאפשר שבתי חולים, לא בעזה, לא ביהודה ושומרון, לא בלבנון, לא מעל הקרקע ולא בפירים למנהרות מתחת לבתי החולים, יהפכו להיות המקום שהוא המחסה לטרור, והוא זה שמאפשר למחבל לצבור את האמל"ח, לנוח, לצאת לעשות פיגוע, ואיפה שצריך, אנחנו ניכנס גם למקומות המורכבים ביותר, כדי לחסל שם טרור, כדי לפגוע בטרור, כדי לשבות מחבלים.
การแฝงตัวบุกโรงพยาบาลในเขตเวสต์แบงก์ของคอมมานโดอิสราเอลก็อาจจะส่งแรงกระเพื่อมไปถึงความคืบหน้าในการเจรจาปล่อยตัวประกันในกาซานะครับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลออกมาประกาศไม่ยอมถอนกำลังพลออกจากกา
אני שומע אמירות על כל מיני עסקאות,
ซาและไม่ปล่อยตัวชาวปาเลสไตน์หลายพันคนออก จากเรือนจำด้วย
אז אני רוצה להבהיר.
นอกจากนี้ก็ยังย้ำถึงเป้า หมายของปฏิบัติการ
אנחנו לא נסיים את המלחמה הזאת.
ทางทหารของอิสราเอลในกาซาด้วย
אנחנו לא נוציא את צה"ל מרצועת עזה, ואנחנו לא נשחרר אלפי מחבלים. כל זה לא יקרה. מה כן יקרה? ניצחון מוחלט.
การแสดงจุดยืนแข็งกร้าวของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเกิดขึ้นในขณะที่กลุ่มฮามาสกำลังพิจารณาข้อเสนอพักรบเพื่อแลกเปลี่ยนตัวประกันรอบใหม่นะครับโดยข้อเสนอกำหนดให้กลุ่มฮามาสส่งตัวพลเรือนทหารและร่างของตัวประกันที่เสียชีวิตภายในกรอบเวลาของการพักรบรอบใหม่ โดยข้อตกลงนี้เกิดขึ้นหลังจากเจ้าหน้าที่กาตาร์อิสราเอลสหรัฐและอียิปต์พบกันที่กรุงปารีสเพื่อหารือในรายละเอียดเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ขณะที่สถานการณ์ในกาซาก็ยังคงดุเดือดนะครับกองทัพอิสราเอลเดินหน้าโจมตีเมืองคานยูนิสทางตอนใต้เพื่อหวังทำลายฐานที่มั่นของยายาซินวาแกนนำกลุ่มฮามาสโดยในรอบ 24 ชั่วโมงที่ผ่านมากองทัพอิสราเอลสังหารนักรบติดอาวุธได้ 25 คนขณะที่ทหารอิสราเอลเสียชีวิต 3 นายทั้งทางตอนเหนือและตอนใต้ของกาซาด้วยครับและแม้ว่าเป้าหมายการโจมตีของอิสราเอลก็คือการกวาดล้างกลุ่มติดอาวุธในกาซาแต่ประชาชนจำนวนไม่น้อยกลับได้รับผลกระทบจากการใช้ความรุนแรงนะครับมีผลการศึกษาในสหรัฐพบว่าอาคารบ้านเรือนกว่าครึ่งหนึ่งของกาซาเสียหายหรือถูกทำลายนับตั้งแต่สงครามเปิดฉากขึ้นเมื่อวันที่ 7 ตุลาคมปีที่แล้วครับ
ผลการศึกษาชิ้นใหม่ของนักวิจัยจากมหาวิทยาลัยนิวยอร์กและมหาวิทยาลัยโอริกอนสเตทในสหรัฐ ซึ่งศึกษาข้อมูลจากภาพถ่ายดาวเทียมชี้ว่า อาคารบ้านเรือนระหว่าง 144,000 ถึง 175,000 แห่งทั่วกาซาถูกทำลายหรือได้รับความเสียหาย นับตั้งแต่อิสราเอลเปิดฉากทำสงครามกับกลุ่มฮามาสเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมา ซึ่งคิดเป็นร้อยละ 50-61 ของอาคารทั้งหมดในกาซา ภาพถ่ายดาวเทียมยังแสดงให้เห็นด้วยว่า อิสราเอลทิ้งระเบิดโจมตีพื้นที่ตอนกลางและตอนใต้ของกาซาอย่างหนักหน่วง ตั้งแต่ต้นเดือนธันวาคมที่ผ่านมา โดยเมืองคานยูนิส เมืองที่ใหญ่เป็นอันดับ2ได้รับความเสียหายมากที่สุด อาคารบ้านเรือนในเมืองนี้เสียหายไปแล้วมากกว่า 38,000 แห่ง หรือมากกว่าร้อยละ 46 ขณะที่ข้อมูลจากองค์การสหประชาชาติชี้ว่าประชาชนประมาณ 1,700,000 คน หรือมากกว่าร้อยละ 80 ของประชากรในกาซากลายเป็นผู้พลัดถิ่นจากภัยสงคราม นอกจากนี้พื้นที่การเกษตรในกาซายังได้รับความเสียหาย และคาดว่าอาจจะไม่สามารถฟื้นฟูได้ เนื่องจากในซีเรียและยูเครนที่มีการสู้รบ พบว่าการฟื้นฟูพื้นที่การเกษตรให้กลับมาเพาะปลูกได้ เป็นเรื่องที่ยากมาก สาเหตุหนึ่งคือวัตถุระเบิดที่ตกค้างทำให้การฟื้นฟูพื้นที่เต็มไปด้วยอันตราย